เออ เออ ฟัง ฟัง
เอาเอาคอมันขึ้นเทิงสิพี่ใหญ่
มันก็บ่งามติ
คอขึ้นเทิงแหละเนาะ
เอาคอแหลมแหม
ยายสารเรียกกัด
เอาคอแหลมแหมพี่ใหญ่ เอาคอแหลมดู โอ้ย เจ้าเฮ็ดเจ้ากะตัดทำแม่ เอาทำไม เว้าเฮ็ด
แหลมทั้งคอ แหลมทั้งคอ
น้าต๋อมลูก น้าต๋อม โอ้โห น้ำลาย เอาผ้าเช็ดให้น้อง เอาผ้าเช็ดให้น้อง
โอ้ย ให้อ้ายไปนะ
บ่ให้
อยากเมียจะบอกผู้นั้น มันเห็นหมู่อุ้มน้อง
เอาหีบ หีบเหลามัน คันมานี่มันได้หลายอยู่
ไหนน้าต๋อมอยู่ไหนลูก ไหนน้าต๋อมอยู่ไหน ไหนน้าต๋อมอยู่ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาอุ้มแน่ก็บ่ได้ น้าต๋อมอุ้มก็บ่ได้
บ่เด้อ เพิ่นสิว่าเด้อ
คุยด้วยแน่ เข้ามาคุยด้วยแน่ เข้ามาคุยเพื่อน
เพื่อนนะ
เข้ามามีเพื่อน เข้ามาคุยด้วยนะ อย่ายิ้มบ่อยเลยแม่ละสู อย่ายิ้มบ่อยเลยแม่ละสู
ฟัง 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 กัดไอ้กัด
แก้มผู้แดงเลยเนาะ
ใครลูก พี่มนต์ <laughs> แม่นบ่ แม่นพี่มนต์บ่